สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับวันนี้พาทุกท่านมาร้านใหม่จริงๆก็ไม่ได้ร้านใหม่ขนาดนั้นเพราะว่าเปิดมาได้สักพักแล้วนะฮะทุกท่านอาจจะได้เห็นจากหลายๆท่านไปแต่วันนี้มาเจาะลึกมากขึ้นแล้วกันครับว่าร้านนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงแล้วมีสินค้าอะไรบ้างที่น่าสนใจจริงๆเขาเป็นร้านตัดเสื้อผ้านะฮะก็เป็น Classic Menswear ที่พวกเราใส่กันนะครับแต่ว่าเป็นร้านจากฮ่องกงฮะแล้ววันนี้เขามาเปิดที่กรุงเทพมหานครแล้วครับผมนี่คือร้านที่มีชื่อว่า Coller ฮะ ไปเข้าไปดูกัน ก่อนที่เราจะเข้าไปทัวร์ร้าน Coller Bangkok ครับก็เดี๋ยวมาคุยกับเจ้าของร้านอีกหนึ่งท่านละกันนะนี่คือหนึ่งหนึ่งใน co-founder ของ Coller Bangkok นะครับนี่คือพี่ปอมฮะ
สวัสดีครับ
ที่เราคุยกันบ่อยเนาะแม้กระทั่งเขาเรียกว่าอะไรการแต่งตัวไปเมืองนอกตอนหนาวๆก็ได้คุยกันไปแล้วรอบนี้น่าจะเปลี่ยนบทบาทแล้วกลายเป็นอีกหนึ่งท่านที่เป็นเจ้าของร้านแหละ
ใช่ ใช่ ก็คือเราคุยกันรู้จักกันตั้งแต่มี passion ในเรื่องการแต่งตัว จนวันนี้ผมเปลี่ยนมาเป็น
เจ้าของ
เจ้าของแล้ว
อยากถามก่อนว่าเออก่อนที่เราจะเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะเข้ามาเปิดในกรุงเทพผมเชื่อว่าปอมไม่ได้แบบแค่แบบเฮ้ยไปหยิบมาแล้วก็เอามาขายเลย
ครับ
แต่เชื่อว่าน่าจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังบางอย่างที่เลือกสิ่งนี้เอาเข้ามาขายไม่มั่นใจว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
จริงๆก่อนจะเลือกเข้ามาจุดแรกเลยมันก็คือความชอบของเรา เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราชอบมันผ่านไหม
อืม
คุณภาพทุกอย่างอะไรความแบบหลายๆอย่างอ่ะไม่ใช่ว่าเราแค่เลือกเลือกมาแล้วถ้าเราไม่ชอบเราจะเอามาเพื่ออะไร นั่นแหละคือสิ่งที่เราอยากจะ express ให้กับทุกคน
ซึ่งจริงๆปอมไม่ได้เริ่มตัดสูทอ่า Coller ครั้งแรกครั้งแรกสุดตัดกับแบบช่างไทยด้วยซ้ำใช่ไหม
ช่างไทยใช่คือ
เราก็ขยับมาเรื่อย
ตอนเข้ามาผมค่อนข้างก้าวกระโดดหน่อยไม่ได้ซื้อเป็น
ๆอืม
ready to wear ไม่ได้ซื้อเป็น เอ็ม ที เอ็ม ผมมาเริ่มวงการ sartorial เลยก็คือเป็น bespoke ตอนนั้นก็เริ่มแบบศึกษาแหละ เพราะว่าจะตัดเพื่องานแต่งตัวเองอะไรเงี้ย แต่เราอยากได้สูทที่มันแบบมีคุณภาพก็เหมือนลงทุนนั่นแหละนะตอนนั้นที่ผมมองแล้วก็เออมันมีเจ้าไหนแล้วมันมีศาสตร์การตัดแบบไหนที่มันคุ้มค่าเงินแบบจ่ายทั้งทีเราก็จ่ายให้หนักให้สุดไปเลยดีกว่า
อืม
นั่นแหละ bespoke แล้วก็เป็น journey ของผมตั้งแต่ตอนนั้นย้อนกลับไปก็ราวๆเจ็ดปีแล้วนะพี่อืมจนมาถึงจุดนี้ลองนู่นลองนี่ลองของช่างไทยลองช่างนอก
อืม
แล้วก็ได้มาเจอกับ Coller เนี่ยแหละครับ
ครับผม Coller มีทั้งหมดสองลายใช่ไหมณปัจจุบันก็จะมีลาย
ใช่
Red Label กับ Black Label ในอนาคตอันใกล้ถ้าผมจะไม่ผิดจะมีอีกหนึ่งอันโผล่เข้ามาเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวให้พี่ปอมเล่าดีกว่าว่า Red Label กับ Black Label ต่างกันยังไงครับสำหรับใครก็ตามที่รู้สึกว่าเอออยากเข้ามาลองแต่ว่าเรายังไม่รู้เลยจริงๆว่าสองอันนี้มันต่างกันยังไง
จริงก็เริ่มที่ Red Label ก่อนแล้วกัน เป็นตัว
ครับ
entry level ของพวกเราอะครับ Red Label เนี่ยก็ต้องบอกว่าพื้นเพเขาเริ่มต้นมาจากทางฮ่องกง ตัว tailor เองเขาอยู่ฝั่งฮ่องกง เพราะฉะนั้น Red Label เนี่ยงานก็จะเป็น made in ฮ่องกงหมดเลย ส่วนไปทาง Black Label เนี่ยตัว artisan เขาก็จะอยู่ฝั่งเกาหลี อันนี้เป็นงานของเกาหลีและทุกอย่างก็จะเป็น made in Korea หมดซึ่งทุกอย่างทั้งสองฝั่งเนี่ย
Korea
material ทุกอย่าง craftsmanship ทุกอย่างก็ ค่อนข้างเป็น High Quality ใช้ Material ที่ High เช่นกันครับผม
ก็มีความแตกต่างเรื่อง silhouette เล็กน้อยกับการผลิตละกันทีนี้ถามว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะเข้ามาตัดตัวแรกครับ
อ่า
แนะนำเป็นอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
จริงๆ เข้ามาลอง Red Label ก่อนก็ได้ครับรู้สึกว่าเป็น
ครับ
silhouette ของเขาเนี่ยค่อนข้างคนไทยจะเข้าใจได้ง่าย
อืม
คือใส่แล้วรู้สึกว่ามั่นใจเลย เพราะว่า silhouette ของเขาเนี่ยจะมีความแบบชัดเจนในเรื่องบ่าเรื่องเอวเรื่องอะไรเนี่ยมันจะคมใส่แล้วแบบค่อนข้างจะมีความแนบตัวนิดหน่อย
อืม
ยัง based on ความคลาสสิกอยู่ แล้วก็ราคาคิดว่าหลายๆ คนก็น่าจะพึงพอใจครับ
จริงๆ ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าอยากจะมาลองฟิตก่อนเนี่ย จริงๆ ที่ร้านมี option หนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะ ก็คือมี เอ็ม ที เอ็ม
อ่าใช่
แล้วก็มีตัว fitting garment ให้ลองก่อนอันนี้คือ feeling ของ Red Label
ครับ
ความพิเศษของมันก็คือว่าคุณได้ลองไซส์ที่หลากหลายด้วย fitting garment เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะใช้ไซส์นี้กับทุกร้านนะ มันอาจจะแบบมีการเปลี่ยนแปลงได้ เช่นแบบเฮ้ยคุณคิดว่าตัวเอง สี่สิบแปด มาตลอด ไปที่อื่นอาจจะกลายเป็น ห้าสิบ หรืออาจจะขยับลง สี่สิบหก
ก็คือ เอ็ม ที เอ็ม ของเราเรียกว่ามันถูก develop pattern คือทาง Jaden เนี่ย founder ของทางฮ่องกงอะครับเขาไป develop กับ
ครับ
Luca Museo ก็คือทางเกาหลีให้ได้อ่า pattern เอ็ม ที เอ็ม เนี่ยขึ้นมาเป็น pattern ใหม่เลยโดยเฉพาะ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันเป็น signature ของเรา เอ็ม ที เอ็ม เนี่ยก็มันจะไม่เหมือนกับเจ้าอื่นๆอะ
ถ้าเกิดให้มอง silhouette ครับ ก็จะมีช่วงบ่าที่ค่อนข้างชัดเจนหน่อย
ใช่
ก็จะมี extend นิดๆนะครับแล้วก็เข้าช่วงเอวค่อนข้างเร็วนิดหนึ่ง
คือ ก็คือช่วง upper เนี่ยมีกลิ่นอายของทาง Luca Museo มันก็จะมีความ masculine ใช่ครับ
masculine
แต่ก็พอมันเป็น pattern เอ็ม ที เอ็ม เนี่ยเราสามารถเลือกได้แหละว่าคุณอยากได้ความ extend ของไหล่เนี่ยเท่าไหร่
อ่า
ใช่
แล้วก็สามารถบวกลบช่วงเอวช่วงสะโพกได้นะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้มาลองดู
อืม
feeling ก่อน เพราะว่าปกติแล้ว fitting garment ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ผ้าธรรมดาใช่ไหม แต่ที่นี่พิเศษอย่างหนึ่งคือเขาใช้ผ้าอะไรนะ
ใช่ครับ ใช้ Crispaire ของ Holland Cherry เลยครับ
เพื่อให้ทุกคนได้ลอง feel จริงๆครับ กับผ้าที่ค่อนข้างราคาสูงนะ จะได้เข้าใจว่า feel ของผ้าราคาแพงที่ตัดออกมาเป็นสูทแล้วอยู่บนตัวเรารู้สึกยังไง
เพราะอย่างบางทีบางที่เขาจะ save cost ในการแบบใช้ผ้าถูกๆในเป็นตัวสำหรับ fitting garment แต่เราเลือกเป็นผ้าแบรนด์ไปเลยเพราะว่าเวลาลูกค้าถ้าไม่ได้เจอผ้าดีๆจริงๆ
อืม
เขาจะไม่เข้าใจว่าน้ำหนักที่ดี texture ผ้าคุณภาพผ้าที่ดีเป็นไง เราเลยใส่ไปในตัว fitting garment ให้เขาไปเลย
ซึ่งหายากนะครับ เพราะจริงๆแล้ว เอ็ม ที เอ็ม มันจะเป็นผ้าที่จะต้องกลัดบ่อยๆ เพราะฉะนั้นผ้ามันอาจจะมีการช้ำค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเขาเลือกที่ใช้ผ้าแพงไปเลยเนาะ เพื่อให้ได้ feeling ที่ดี แล้วก็สีน้ำเงินที่เลือกก็เป็นสีน้ำเงินที่ค่อนข้างเข้ม เป็น navy ที่คุณใส่ได้แน่นอน
ความคลาสสิกของของคนที่เข้ามาในวงการเวลาคนหาสูทตัวแรกก็จะอาจจะเป็น
อืม
navy อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง Crispaire navy ตัวนี้ก็ค่อนข้างเป็นมาตรฐานแล้วกันครับ
อืม โอเค มาพูดถึง Black Label กันบ้างครับ ผมคิดว่าพี่ปอมเริ่มตัด Black Label มาได้ประมาณ สองถึงสาม ตัวแล้วถูกไหม สองถึงสามชุดแล้ว
สามสามชุดแล้วครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ กับบางคนอาจจะมีรู้สึกว่ามี barrier นิดนึงเนาะ คือจะไต่ขึ้นมาหา
อ่า
Black Label เราอยากรู้ว่าความต่างมันส่งผลขนาดไหนบ้าง
Black Label เนี่ยผมมองว่ามันเหมาะกับคนที่มีประสบการณ์ใส่สูทมาค่อนข้างเยอะ คนที่แบบมีความ ชอบมีความคลั่งไคล้เพราะว่าอย่าง
อืม
Black เนี่ยมันเหมาะกับคนที่จะใส่สูททั้งวันแล้วกันอ่าแล้วก็
โหใส่สูททั้งวันเลยเหรอ
จริงๆเออผมรู้สึกว่ามันมี
โอเค
roomy แล้วก็ mobility ในการขยับตัวค่อนข้างดี
อ๋อใช่ใช่ใช่ผมก็รู้สึกเหมือนกันคือตัด Black Label ไปเนี่ย รู้สึกว่าข้างในมันจะมี room ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
เอาอย่างเนี่ยเนี่ยผมใส่อยู่เนี่ยก็คือ Black Label เนาะ House Cut ของเขาเขาจะ extend shoulder นะ แต่ตัวเนี้ยคุยกันตอนแรกทางทางลูก้าเองเขาก็แบบคือด้วยตัวช่างอะตัวเขาใหญ่ เขาก็จะชอบทำแบบอยู่ใหญ่ๆหน่อยให้มันดูรุดๆดู relax หน่อย แต่เนี่ยเรามีการคุยกันคนไทยแบบไม่ได้ชอบความขยายมากขนาดนั้นจนเนี่ยผมก็ผมไม่ได้เป็นคนตัวใหญ่นะใส่มารู้สึกว่า proportion มันออกมาค่อนข้าง
ก็เหมือนคนเล่นกล้ามแหละเอาจริง
โอเคมันดู masculine อย่างที่ว่าแต่มันไม่ได้ดูแบบ
อืม ใหญ่ขนาดนั้น
ใหญ่จนแบบเรารู้สึกตกใจอะไรเงี้ยเพราะมีการแบบพูด่คุยกันแล้วว่าเออคนไทยชอบแบบประมาณไหนอะอย่าง
อา
drape อกเนี้ยช่วง drape อกก็จะมีแบบ roomy นิดๆ
เพื่อให้รู้สึกว่าการขยับเขยื้อนในอากาศบ้านเรามันเป็นไปได้ด้วยดี สิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับ คือถ้าเกิดคุณไปตัดอะไรใด ๆ ก็ตามที่เมืองนอกใช่ไหมแล้วไม่มีคนเคยตัดมาก่อน มันจะไม่ออกมาเป็น way นี้ เพราะว่าการที่เขาตัดมาก่อนครับ หรือว่าการที่ผมตัดมาก่อนแล้วผม give feedback บ้างอะไรเงี้ย มันทำให้เขารู้สึกว่าเออการลด
อืม
shoulder มันเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน
ใช่เพราะอย่าง tailor เหมือนเขามีประสบการณ์แบบว่าเจอกับ
ฝรั่งเยอะ
client เออที่เป็นแบบต่างชาติหรือเป็นคนเกาหลีซึ่ง
อืม
anatomy ของแต่ละคนแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วพอเขาเริ่มมาตัดคนไทยแล้วอย่างทางเราเองเนี้ยที่แบบ give feedback เขาได้อะไรเงี้ยเขาก็ adapt adapt มาให้มันสวยมากขึ้นขึ้นครับ
อันนี้เป็นเรื่องดีมาก ๆ ครับ ก็ใครสนใจอยากจะมาลองตัด Black Label ผมคิดว่าเป็นงานที่เนียบมากนะฮะ แล้วก็มี drape อกที่ชัดเจนมาก ๆ สมมติว่าคุณไม่เคยเล่นกล้ามมาก่อนเลย ใส่แจ็คเก็ตตัวนี้มันจะเสริมให้คุณเป็นคนมีกล้าม เป็นคน masculine มาก
คือมันไม่ได้ทำให้ดูแบบมีกล้ามจนมันดูจั๊กจี้อ่ะแต่คือมันดูแบบกำลังกลมกล่อมมันทำให้คุณแบบใส่ชุดแล้วมันดูมั่นใจช่วยเสริมสร้างบุคลิกในภาพรวมครับ
ๆ อ่ะจริงจริงจริง ผมว่าอันนี้มันเป็นจุดหลักแหละ เพราะว่าใครก็ตามที่ตัดสูทมันควรจะต้องกลบจุดด้อยและ
ใช่ใช่
แล้วเสริมจุดเด่นให้เราใช่ไหมครับ มาเริ่มต้นที่ราคาของ Handmade เอ็ม ที เอ็ม กันบ้างดีกว่าครับ ก็ราคา Handmade เอ็ม ที เอ็ม สำหรับแจ็คเก็ตคือ
ก็จะเริ่มที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ
ครับผม ส่วนกางเกงล่ะครับ
กางเกง หมื่นสามพัน บาท
full suit ล่ะ
full suit ก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน ครับ
ถ้าเกิดตัดราคานี้ผ้าเริ่มต้นประมาณไหนครับพี่
ตามพื้นฐานก็จะมี วี บี ซี แต่ของเราจะพิเศษตรงที่มี Holland Cherry ตัวเริ่มต้นได้ด้วยครับ
อ่า สามารถเลือกพิเศษหน่อย
อ่า Holland Cherry ที่เป็นตัวเริ่มต้นของเขา
ก็คือเป็นผ้า Holland Cherry และ
ใช่ครับ
อ่างั้นขยับมาครับ เป็น Red Label และ Red Label ก็จะมีตั้งแต่แจ็คเก็ตกางเกงและสูทใช่ไหมก็มาแจ็คเก็ตก่อนเลยมา
อ่าก็ แจ็คเก็ตก็เริ่มที่ ห้าหมื่นแปดพัน
ห้าหมื่นแปดพันครับ
อ่ากางเกงกางเกงอยู่ที่ หมื่นแปดพัน ครับอืม full suit ก็อยู่
ครับผม
หกหมื่นแปดพัน อันนี้ความพิเศษก็คือเป็น bespoke ที่เราเริ่มต้นที่ผ้า Holland Cherry เลยแทบจะครอบคลุมทั้งเกือบทุก bunch แล้วกัน
เกือบทุก bunch เลยเหรอ
เกือบทุก bunch แต่ถ้าไอตัวที่มันมันแพงอันนั้นก็ต้องว่ากันอีกเรื่องหนึ่งมันมีอย่าง
ว้าว
peridot อย่างเงี้ยที่แบบใส่ทองเข้าไปในผ้าอะไรเงี้ยอันนั้นอาจจะต้องขอละไว้ซะหน่อยครับ
แต่ว่าเกือบทุก bunch ก็คือชอบอะไรใดๆ สามารถมาลองดูก่อนได้เลย เพราะว่ามันอาจจะเข้าข่ายเดียวกันกับราคาเริ่มต้นของ
ใช่
Red Label
ใช่ครับก็อย่างแบบพวกฮอตฮิตก็อย่าง
ซึ่ง
Crispaire Aresco อะไรอย่างเงี้ยอีกหลายๆตัว
Alesco ก็อยู่เหรอ
อยู่ของดีของดีของ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ Red Label จบไปแล้ว เดี๋ยวมา Black Label ครับ Black Label Jacket เท่าไหร่ครับ
ครับ แจ็คเก็ตเริ่มต้นที่ เก้าหมื่นแปดพัน
ครับผม
อ่ากางเกงสองหมื่นสามพั
กางเกง สองหมื่นสามครับ สูท
Full suit อยู่ที่แสนแปดพัน
ผ้าเริ่มต้นอ่ะอันเนี้ย
เป็น Holland Cherry ทุก bunch เหมือนกัน
ทุกบ้านเลยเหรอ
ทุก bunch ด้วยใช่
โอ้
ได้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 ราคาเริ่มต้นที่แจ้งไปเลย
อันนี้น่าจะเป็น plus ที่ดีมาก ๆ ให้กับทุกคนที่มาตัดเลยนะ เพราะว่าคุณสามารถเลือกผ้าได้หลากหลายมาก ๆ ซึ่งผมจำได้ว่าตอนที่ผมเลือกแบบโซเวียติมันก็บวกมานิดเดียวนะ ไม่ได้บวกเยอะมาก ๆ นะ
คือเราไม่ได้ไปคิดค่าผ้าเอากำไรค่าผ้าจากลูกค้าเลยคือแบบว่าผ้ามันเท่าไหร่เราก็แบบ
อืม
give เป็น benefit ให้กับลูกค้าไปครับ
ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวพาไปดูพวก product ใหม่ ๆ ผมคิดว่ามันไม่ได้มีแค่เอ่อสวิตแค่ตัดอย่างเดียว แต่มันมีตัว Ready to wear ด้วย
ใช่ก็แนวทางของร้านเราแบบตั้งใจว่านอกจาก bespoke เอ็ม ที เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยเราจะมีพวก
อืม
ready to wear ใน line product อื่นๆ นอกจากแบบอาจจะเป็นพวกเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตอยากจะเอาเข้ามาวางในร้าน เพราะว่า vision ของพวกเราคือการที่ลูกค้า client เข้ามาเนี่ยสามารถแบบเป็นแนว
อืม
one stop service ได้ คุณมาเสื้อยืดกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะคุณสามารถเข้ามาในร้านแล้วกลับไปในลุคที่แบบ
อืม
full suit กลับไปได้เลยพร้อม
ก็ประมาณว่ามีสไตลิสต์ส่วนตัวอยู่ที่ร้าน
ผมก็ช่วยดูเรื่องสไตลิสต์ให้แหละ
แน่นอนว่าต้องมี ready to wear ตั้งแต่เสื้อจนถึงกางเกงในในอนาคตอันใกล้รวมถึงรองเท้าแน่ๆ
ครับ ใช่ใช่
แต่เรามาดูกันว่าแบรนด์อะไรกันบ้างครับ เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นกัน
ได้เลยครับ
มาดูตัวที่เป็น ready to wear กันบ้างครับ เพราะว่านอกเหนือจากตัวที่เป็น bespoke และ
Bespoke
เอ็ม ที เอ็ม ที่อยู่ด้านในครับ เดี๋ยวมาดู ready to wear ตรงนี้ เพราะว่าคุณสามารถเข้ามาและ grab ได้เลยเนาะอ่ะเริ่มต้นที่เสื้อเชิ้ตกันบ้างมา มีอะไรบ้างครับ
อ่าพวกพวก dress shirt นี้ก็จะเป็นแบบ ready to wear ของทางเราครับ ราคาก็จะอยู่ที่
ครับผม
สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
อันนี้คือลองไซส์มีไซส์ปุ๊บหยิบไปได้เลย
ใช่ครับผม มี เอ็ม ที เอ็ม ด้วย
อา
อันนั้น่จะราคาเริ่มต้นที่ หกพันแปดร้อย House Fabric
ครับผม
แต่ถ้าคุณสั่ง สาม ตัวขึ้นไปก็จะมีราคาโปรโมชั่นครับ ลดให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
มีกำหนดกรอบระยะเวลาไหมไม่มี
ไม่ครับ เป็น permanent pro
ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยาวๆโอเค
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็ใครอยากจะตัดสักสามตัวครับ แวะเข้ามาที่นี่ได้นะครับ
ได้ครับ จริงอันลินินเนี้ยราคาก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึงประมาณ
ครับ
สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบตอนนี้ก็เป็นแบบลินิน
อืม
in house เหมือนกัน ผ้า in house แล้วก็มีdetail ของพวก spalla camicia
ซึ่งจริงๆเขาเด่นเรื่องปกนะผมชอบปกเขามากปกเป็น Hidden Button Down ซึ่งเขาให้ชื่อว่า
อ่า ก็ Jaden Collar ครับอันนั้นเป็นเป็นชื่อเล่นที่เราเรียกกันเอง
<laughs> Jaden Collar
inspire มาจากอิตาลีแหละครับ เลือกเข้ามาเพราะว่า ready to wear ในบ้านเราปกแบบนี้ค่อนข้างหายาก และเป็น hidden ด้วย hidden button ก็กระดุมอยู่ข้างล่าง
ก็จะมีของ Luca Museio ด้วยนะ จริงๆที่นี่เอา Luca Museio เข้ามาขายด้วย
ใช่ครับ
ก็มีตัวแรกตรงนี้เลย
คนอาจจะไม่ค่อยอินเท่าไหร่แต่เป็น Cuban shirt
ตัวนี้เป็นลินินใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดอ่า
เป็นลินินลินินครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นลินินของเกาหลีเลยอ่า
แล้วก็มีแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งจากเกาหลีเหมือนกัน
ชินาวาเร่เนี่ยจริงๆ มันเป็นชื่อ Ready to Wear ของ Luca Museio เขาไม่ได้ใช้ชื่อนี้แล้วแหละ เดี๋ยวเขาจะกลับมาใช้ชื่อเป็น Luca Museio ต่อไปเปลี่ยนชื่อแล้วนะ เป็นลูก้าลูก้ามูซิโอ
โอเค จะไม่มีชื่อนี้แล้วนะฮะ
จะไม่มีชื่อนี้แล้วใช่ครับอ่าโอเค
โอเค
เราก็จะมีเป็นพวก knitwear มีใส่วันสบายๆ casual
ลายเท่ดีนะเนี่ย แล้วก็จะมีลามไปอีกก็จะเป็นพวกเสื้อเชิ้ตที่เป็นลายต่างๆ ใช่ไหม
อ่าก็จะมีตัว
ลายแปลกๆ
ตัวนี้พิเศษหน่อย
ผมว่าอันนี้คือคือสไตล์ co-founder คุณอีกคนอะ
อ่าใช่ อันนั้นสไตล์เจ้ามิกครับ
คือถ้าเกิดมันมาเป็นลายเสือดาวนี่ได้เลย
มีนะ เดี๋ยวครั้งหน้าว่าจะเอาเข้ามาอยู่
ผมเห็นนี่ ผมเห็นที่ใครนะ
เดี๋ยวจะเข้ามา ดูชานชานใส่ชานใส่
ใช่ชาญใส่ชาญใส่อะแล้วก็ต่อมาเป็นแนว pull over ป่ะ
อันนี้เป็น ใช่ครับ เป็น capri shirt อันนี้ เอามาเป็นล็อตที่สองแล้ว รอบแรกเอาเข้ามาคือขายขายออกไปเร็วมากเลยก็มีเป็นลินิน
ครับ
Korean เหมือนกัน แต่จะมีตัวหนึ่งที่เป็นลินินถ้าผมจำไม่ผิดลูกชานบอกว่าเป็นผ้าของโซเวียติมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อ่า
แต่ทุกอย่างก็คือเป็น high-end ลินินหมด เป็น full over made in Korea หมดหมดเลยเหมือนกัน
เออ มันเท่นะ ผมชอบปกนะ
แนะนำว่าใส่แล้ว tuck in ข้างในกางเกงเป็นลุคแบบ
ครับ
casual มันก็เป็นกึ่งกึ่งมีกลิ่นไอรีสอร์ทแต่ก็แบบใส่กับในบ้านเราค่อนข้างโอเคนะครับ knitwear จริงเราจะมีอีกอันหนึ่งอันนี้เป็นลายของลูก้ามูซิโอที่มาจากเกาหลี ต่อไปจะเป็น
ครับผม
knitwear ที่มาจากทางญี่ปุ่นบ้างนะครับ คนทำก็คือน้องทาคายุกิเป็นคนญี่ปุ่นเลย
อืม
อันนี้คือ made in Japan เลยครับ จะเป็นผ้าวูผสมลินิน สีออก earth tone หน่อยตอนนี้ของกำลังเข้ามาแล้วแหละรอจัดการแล้วเอามาวางที่ร้านในเร็วๆนี้แล้วครับ
ครับ อ่า นอกเหนือจากนั้นแล้วคุณพูดเองว่าจะมีตั้งแต่หัวจนเท้า เพราะฉะนั้นต้องมีรองเท้าด้วยถูกปะ
อ่ารองเท้า spoil หน่อยแล้วกัน ก็จะเป็น
อ่ะ
Belgian Loafer จากเกาหลีเหมือนกัน แล้วก็จะมีเป็นรองเท้า slipper อีกตัวหนึ่งครับ อันนั้นเป็น Special Exclusive เดี๋ยวเรามาว่ากันครับ
ไล่ต่อไปถึงข้างหลังครับ อันนี้ก็จะเป็น service ปกติของทาง Coller นะครับ ก็จะมีตั้งแต่เสื้อผ้าที่เป็น Red Label Black Label รวมไปถึง เอ็ม ที เอ็ม
อย่างตรงนี้ก็จะเป็น Bespoke Black Label
อันนี้ของคุณ
อันนี้ของผมเองใช่ ผ้า Loro Piana อันนี้ก็เป็น Loro Piana เหมือนกัน ผ้า Summer Time ก็เป็นอีก
ผ้ามันเบามากนะเนี่ย
เบามากเบามาก
เบาแบบเบาหวิวเลย
คือ คือด้วยผ้าน้ำหนักเบาอย่างเงี้ยแต่ทางลูก้าทำออกมา shape silhouette แล้วก็ drape ทุกอย่างออกมาได้แบบอยากให้มาลองมากกว่า ไม่อยากไม่อยากพูดโฆษณาชวนเชื่อเยอะ
อืม ถ้าเกิดใครอยากจะได้ feeling ก็จะมีของ Red Label อยู่ฝั่งนู้นอีกนะครับ
ใช่อันนี้ของผมเป็น Double Breast Red Label ใส่แล้วมีแต่คนชมเยอะเหมือนกัน
พูดผ้าได้ ผ้าอะไร
เอาผ้าผ้าอันนี้ Seashell ครับ
อ๋อโอเคของ Harrison
มี มีท่านพี่ท่านหนึ่งเขาแนะนำมา ก็ต้องให้เครดิตเขาหน่อยอยู่หลังกล้องนะครับ
ค่ะผมเหรอ
ใช่ครับ
ตอนไหนวะ
คุณแนะนำมา
อ่า
ผมบอกอยากได้สีนี้คุณก็แนะนำ Seashell มา
ต่อมาจะเป็น เอ็ม ที เอ็ม ของทางร้านที่เลือกใช้เป็นผ้าคริสแพรซึ่งเป็นสีน้ำเงินผมว่าสีน้ำเงินสวยมาก
อ่า ใช่ครับ ค่อนข้างเล่นแสงอยู่นิดอยู่ประมาณหนึ่ง
มันคือผ้าที่ยับยากยากมากๆ ซึ่งใครใส่แล้วจะรู้สึกได้เลยว่าเออผ้าที่คุณภาพสูงมันประมาณนี้แหละ
มันเป็นผ้า High Twist เป็นเทคนิคการทอที่ในปัจจุบันเรียกว่ามันไม่มีใครเขาทำแบบนี้แล้ว ยกเว้นที่ Holland Cherry และเฉพาะ Brunch Crispaire ที่เขายังใช้เทคนิคเทคนิคนี้อยู่ในการทอขึ้นมาครับ
อย่างที่บอกไปมันจะเป็น sharp shoulder หน่อยนะครับ แล้วก็เข้าช่วงเอวค่อนข้างเร็วนะครับ มาลองดูได้เพราะว่าคน stylish อยู่ข้างหลังเสื้อฮะ
ได้ครับ
เดี๋ยวมาดูเรื่องผ้ากันบ้างครับ
ผม present ให้ สาม ตัวแล้วกันที่แนะนำเป็นตัวเป็นสูตร อาจจะเป็นสูตรตัวแรกของใครที่ที่ยังไม่ได้มีสูตรมาก่อนเนาะ
เดี๋ยวขอแนะนำจริงๆก่อนครับเข้าไปครับสองท่านนี้
ครับ อ๋ออนุญาตครับ
สองท่านนี้นี่คือ co-founder ของที่นี่นะฮะ ก็ Coller Bangkok มีสองท่านนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะได้ stylish จัดๆก็ฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ก็ทำได้เหมือนกันแล้ว
แต่อันนี้จะเป็นสไตล์อีกสไตล์หนึ่งนะครับ ถ้าใครต้องการสไตล์แบบเนียบหน่อยก็หาพี่ปอมถ้าใครอยากเล่น
เอาสไตล์คุณ
เฮ้ย
สนุกหน่อยมาหาผม
ซึ่งวันนี้จะโชว์ทั้งผ้าสนุกและผ้าไม่สนุก
เอาเอาผ้าเอาผ้าเอาผ้า formal ก่อนไม่ใช่ผ้าไม่สนุกผ้ามันก็สนุกได้
โอเค โอเค
formal เราสนุกได้เหมือนกันอ่ะตัวนี้เลยที่ที่เราแจ้งว่าเป็นแบบ starting ของ bespoke เนาะอันนี้ก็ Crispaire ที่ท่านดู เอ็ม ที เอ็ม ไปเมื่อสักครู่หนึ่งเราก็จะมีสีมันมีสี essentials อยู่หมดนะครับสี essential อันเนี้ยคือพี่พี่ปอมแจ้งว่าเป็น
นี่น้ำตาลนี้
the best brown
ก็แม้กระทั่ง ไซมอนคอมตันเขาก็เขียนรีวิวเกี่ยวกับ Crispaire สีเนี้ยตัวนี้เลยเขาใส่สีนี้เลย
ถ้าสมมุติใครบอกว่าเอ้ยไม่ชอบ feel ผ้า high twist ไม่ชอบผ้าที่มันอาจจะแบบมีความ dry ความสากนิดนึง แล้วชอบผ้าที่มันค่อนข้าง traditional suiting เนี่ย เล่มนี้ Cape Horn นะครับของ Holland Cherry วูที่ผสมแคชเมียร์นิดนึงนะครับ
Cape Horn ครับ
แต่ว่าอันนี้เราก็ได้เป็นในราคาเริ่มต้นเลยเหมือนกัน เป็น Super ร้อย แล้วก็น้ำหนักเนี่ยดีมากเลยน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ กรัมนะครับ ก็คือมันจะทิ้งตัวกางเกงทิ้งตัวดี แล้วก็ใส่แล้วก็ไม่หนักจนเกินไปนะครับ ถ้า feel มันจะนุ่มนิดนึงเนาะพี่ปอม
ก็ต้องแจ้งนะว่า material ที่เป็นแคชเมียร์มันเป็น material ที่ค่อนข้าง high end cost ของมันเนี่ยค่อนข้างสูง แต่คุณสามารถได้แคชเมียร์ก็มีส่วนผสมของแคชเมียร์แล้วกัน
อืม
มีกี่
อืม
ใน
เปอร์เซ็นต์ครับ
ไม่น่าเกินห้า
มีนิดเดียว มีนิดเดียว
ไม่น่าเกินห้าแต่ว่า
มีนิดเดียว
ไม่แต่
มันคือ หนึ่งร้อย เอส นะ คือผ้าจะนิ่มใส่สบาย
ใช่ใช่
อืม
มากๆนะครับ
คุณได้แคชเมียร์ในราคาที่แบบเริ่มต้นกับทางเราได้ของตัว Bespoke ครับ
โอเค
ช่วงนี้หลายท่านบอกว่าแบบ High Twist มันเริ่มจะหมดรอบแล้ว ก็คือมันเริ่มแบบมัน
อืม
popular มาประมาณ ห้า ปีแล้ว แล้วเหมือนคนเขาจะเริ่มกลับไปเป็นสายแบบ
ซูเปอร์
super suiting มากขึ้นอะไรเงี้ย
ซูเปอร์
อันเนี้ยก็เป็น option ที่ดี แล้วก็ด้วยความที่มันซูเปอร์ร้อยหนึ่งอ่ะ มันไม่ได้ดูแลยากเท่าซูเปอร์ร้อยสามสิบร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบ
ซึ่งอันนี้เรียกซูเปอร์อะไรครับ
อันนี้ซูเปอร์ร้อยเจ็ดสิบครับ
ซูเปอร์ไซย่าครับ
<laughs> ซูเปอร์ไซย่า
เล่มนี้อันนี้เป็นตอนนี้เป็น personal favorite ผมแล้วกัน Ascot โฟร์ ply นะครับคือเมื่อกี้
ครับ
Crispaire เรา ทู ply ใช่ไหมแต่อันเนี้ยโฟร์
ครับ
ply แทนที่เส้นใหญ่มันจะ twist กันแค่ สอง เส้นอ่ะ อันนี้ twist กัน สี่ เส้น อันนี้น้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก น้ำหนักอันนี้ประมาณ สี่ร้อย กรัม มันเป็นกางเกงที่ผมว่าเป็นกางเกงที่ drape สวยที่สุดที่เคยใส่มาก็มันก็คือ
มันคือตัวที่คุณใส่อยู่ด้วยป่ะ
อ่าคือแจ็คเก็ตตัวที่ผมใส่อยู่ใช่ใช่แล้วก็แจ็คเก็ตคือไม่มีไม่มีคำว่ายับ
อ่า โอเค แต่ sacrifice หน่อยคือมันหนักหน่อย
ใช่ใช่ถ้าถ้าใส่หลาย ๆ วันอ่ะผมเคยผมเคยเอาไปใส่แบบประชุมติดต่อกัน สี่ วันอะไรเงี้ยก็จะหนักนิดนึงจะเริ่มล้าๆไหลแต่ถ้าใส่แบบอาทิตย์ละวัน สอง วัน สาม วันเนี่ยไม่ไม่เป็นไรครับ
ใจหนักไหมครับ
ใช่ใช่ฮะ <laughs> ตัวที่ผมใส่อยู่นี่ก็แบบลูกค้าก็ตามผมไปหลายท่านเหมือนกันนะหากัน
ก็คือตัวนี้แหละ
เทาลายฟ้านิดๆมี
มันจะเป็นเทา oatmeal เหมือนกันนะเทาเหมือนผสม oatmeal นิด ๆ แล้วก็ลายเส้นเป็นสีฟ้าซึ่งหาไม่ได้จาก bunch ไหนเพราะส่วนใหญ่แบบ
อืม
stripe มันก็จะเป็น stripe สีขาว
ขาวอะไรอย่างเงี้ย
ปกติเหมือนถ้าเทาที่เราเจอทั่วไปมันเป็นเทาโทนเย็นแต่เนี้ยจะเป็นเทาโทนอุ่นที่มันแบบมีเทาที่อมน้ำตาลนิดหน่อย
แนะนำครับเล่มนี้
อยากให้มาดูกันเพราะว่า Ascot โฟร์ Ply ดีจริงๆนะฮะ มีเล่มสุดท้ายนี่
พี่ปอม favorite
โอ้ personal favorite ครับเป็น bunch ที่ตัดกางเกงผมแค่เล่มเนี้ยผมตัดไปแล้วสี่ตัว
เขาเรียกว่า Cavalry to You ฮะ
Cavalry Civil ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็มีคนตามผมไปพอสมควรแล้วแหละลาย
ตัวนี้คือตัวไฮไลท์เลยนะ ของพี่ปอมนะ
แต่ตัดสีอื่นกันบ้างก็ได้ครับ
คือ
เดี๋ยวกลัวมันหมดก่อน
คือ คือเขาค่อนข้างมีหลากหลายสีค่อนข้างมีหลากหลายสีก็คือ
<laughs>
texture เขาเนี่ยจะเป็นลาย twill
ซึ่งมันยับยากมากๆใช่ไหมพี่ปอม
ยับยากยับยากคือต้องบอกก่อนว่าน้ำหนักอ่ะเขาค่อนข้างเยอะ สี่ร้อยสิบ กรัม แต่อ่ะดูว่าน้ำหนัก สิบสาม ออนซ์ ถ้าเทียบจริงๆมันก็เทียบเท่ากับกางเกงยีนกางเกงยีน
ก็ใส่เดนิม
cotton ใช่แบบทั่วไปอ่ะแต่เนี้ยด้วยความเป็นเป็นวูอ่ะมันนุ่มกว่ามันสบายกว่าแล้วมันระบายอากาศผมว่าระบายอากาศค่อนข้างดีกว่าเคยใส่ตัวเนี้ยไปเดินย่านเจริญกรุงมาแล้วทั่วย่านเลยอากาศร้อนๆก็ยังเอาอยู่ครับ
อ่า ครับ ก็ถือเป็นบัญชีพี่ปอมแนะนำให้ตัดเป็นกางเกงสุดๆ แต่จริงๆตัดสูทได้นะเนี่ย
ใช่ สูตรได้ข้อดีของมันคือมันทิ้งตัวสวยแล้วก็ค่อนข้างทนไม่ต้องกังวลเลยผมแบบเลอะอะไรผมปัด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 หน่อยเอาน้ำซับๆก็กลับมาโอเคครับแจ้งนิดนึงตัวนี้ด้วย
ครับ
character ผ้า มันอาจจะเวลารีดจีบมันจะไม่ได้คมกริบแต่เสน่ห์ของมันก็คือมันจะมีมิติในความแบบมนๆกลมๆอ่ะพี่มันจะรู้สึกกลมกล่อมกว่า
จริงๆ ถ้าสังเกตดีๆ พี่ปอมจะเป็นคนชอบอะไรก็ตามที่มันมีมิติอยู่ในตัวผ้าค่อนข้างเยอะ ตั้งแต่คริสแพรแล้วมันจะมีแบบ depth ของผ้าที่อยู่ข้างใน
ใช่ครับ
อันนี้เหมือนกัน อันนี้เป็น
ใช่
depth ของผ้าที่อยู่ข้างในเหมือนตัวที่ใส่อยู่ก็มี depth ของผ้าเหมือนกัน
ใช่ตัวนี้ก็เป็น Solaro พิเศษหน่อยครับ
โซลาโล่เนี่ย
Solaro ครับ Solaro ที่ดูไม่ Solaro ตัวนี้เป็นผ้าของ Loro Piana ครับตัว Helios
ครับผม
อันนี้อาจจะไม่ได้อยู่ในราคาเริ่มต้นแต่ก็ตัดได้ครับ
ไม่ใช่อาจจะครับไม่อยู่ <laughs> ไม่อยู่แน่นอนครับ
<laughs> ไม่อยู่ ถ้าตัวนี้ตัดจริงๆราคาเท่าไหร่ครับ
ไม่อยู่
สมมติว่ามีคนดูแล้วอยากตามพี่ปอมเลย
โอ้ตัวนี้เหรอตัวนี้แสน
บวกประมาณสามหมื่นนะครับ
ทั้งสองท่านมีอะไรอยากฝากถึงทุกท่านที่กำลังดูอยู่ณตอนนี้ไหมฮะ
ก็ทุกท่านน่าจะดูคลิปเยอะแล้วครับมาดูมาที่ร้านดีกว่าครับ <laughs> ลองมากกว่าเพราะว่าบางทีสูทมันเห็นรูปอ่ะมันไม่รู้ว่าใส่บนตัวเราแล้วมันเป็นยังไงถ้าลองลองแล้วมันก็จะโอเคเราก็จะเข้าใจ silhouette มากขึ้นว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยครับแล้วก็มันดูมันดูดีบนตัวเราไหมแล้วก็ผ้าเนี่ยถ้าไม่มาจับมันก็เห็นรูปมันก็ไม่เหมือนมาจับจริงอะไรเงี้ยครับ
เข้าใจ
คืออย่างบางทีคือการเห็นผ้าผืนเล็กแค่เนี้ยหลายๆท่านอาจจะจินตนาการไม่ออกพวกผมเนี่ยแหละจะมาช่วยพูดให้แบบคุณเริ่มเห็นภาพมันชัดเจนมากขึ้น
หรือถ้ามี ref มีตัว sample อะไรก็เดี๋ยวจะเอามาโชว์ให้ดูครับเราก็ตัดกันเยอะผมกับพี่ปอมเนี่ยก็เดือนสองเดือนก็จะตัดหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวไปเรื่อยๆเพราะว่าเราต้อง experiment แทนลูกค้า
อันนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทางร้านเป็นคนที่แบบตัดเองด้วย
ครับ
ใช้เองด้วย ที่ตั้งร้านอยู่ไหนอย่างไรครับ
เชิญเลยครับอาเฮีย
ร้านเราตั้งอยู่อารีซอยสี่ฝั่งเหนือครับปากซอยจะมีเลอลาโบอยู่ตรงเข้ามาประมาณร้อยเมตรติดอยู่ข้างร้านรูทกาแฟ
ครับผม
กาแฟร้านรูทครับ
เอ่อสามารถจอดรถอะไรยังไงได้บ้างครับ คือที่ร้านผมเข้าใจว่ามีที่จอดหนึ่งที่ให้สำหรับลูกค้าทุกคนแหละ แต่ว่าแนะนำให้ appointment only เข้ามาก่อน
ดีกว่าครับ
ถ้าจองมาเดี๋ยวเราล็อกที่จอดไว้ให้ครับ
พอจะได้ ก็โทรเข้ามานะครับ ใดๆก็ตามสามารถดูได้ผ่าน Google Map
อืม
เพราะว่ามีรายละเอียดใน Google Map ด้วย
ใช่ครับ
นะครับผม วันนี้ประมาณนี้ก่อน แต่ว่าเดี๋ยวผมไปซูมใกล้ๆว่าไอ้ที่ spoil อ่ะมันคืออันนี้นะทุกคนนะ ตามมา เดี๋ยวมันจะเข้ามาเร็วๆนี้แน่นอนฮะ โอเค แค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับโอเค หน้าตาของ เอ็ม ที เอ็ม ครับ ประมาณนี้สำหรับใครที่ชื่นชอบแนวแบบ Chris Pear ราคาเริ่มต้น ผมคิดว่าที่นี่เป็น option ที่ดีมากนะครับ อย่างที่บอกไปครับว่าอย่าเพิ่งจินตนาการว่าไอตัว สี่สิบแปด ตัว ห้าสิบ ที่เราใส่มาจาก Ready to Wear แบรนด์อื่นครับ มันจะต้องเป็นไซส์เดียวกันกับที่นี่นะครับ คือตัวเลขเป็นเพียงตัวเลขนะ อยากให้มาลองดูครับ Extended shoulder นิดๆ แล้วก็ไหล่เนี่ยจะค่อนข้าง stiff นิดนึงนะครับ แต่ว่าช่วงเอวผมว่าเขาเข้ามาได้สวยงามนะ silhouette ดี silhouette ดี จริงๆใส่ สี่สิบแปด ก็เท่เหมือนกัน
ก็ไหลจะ extend ขึ้นมาอีก
อ่า
แต่ก็ไปได้ไปได้
ข้อดีของที่นี่คือคุณสามารถเลือกได้ครับว่าอยากจะเอารองบ่าตัวนี้ออกหรือเปล่า
อ่า
สมมุติว่ามาที่ดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูแข็งไป มันดู masculine เกิน อยากจะเอารองบ่าออก ก็สามารถสั่งได้เหมือนกันนะครับ
ก็เลือกได้ว่าจะเอาใส่เสริม padding หรือว่าเป็น natural ไปเลย
ทั้งสองอย่างอยู่ในราคาเดิมนะครับ ไม่มีการปรับแก้ใดๆนะครับเอ่อระยะเวลาล่ะ
ใช่ครับ ตัวนี้จะเดือนครึ่งถึงสองเดือน
ถือว่าเร็วมากนะสำหรับ เอ็ม ที เอ็ม นะครับ
ครับผม
เอ่อ made in ฮ่องกง
ฮ่องกง
ประมาณนี้สำหรับ เอ็ม ที เอ็ม ฮะ
แนะนำให้เข้ามาดูครับเข้ามาลองดูมามาคุยมาพูดคุยมาอะไรก็ได้มาแบบมาดูเล่มผ้ามาอะไรอย่างเงี้ยเรานั่งนานๆก็อาจจะมีการเสิร์ฟน้ำสุภาพบุรุษ
เออ น้ำสปิริต
น้ำสปิริต
ครับผม
ครับผม
วานี้ฮะ